ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคุณนฤมล
ค่ะ
คือ ทางภาครัฐก็ปรับนู่นขยายนู่นลดไอ้นั่นกัน
อืม
ผ่อนคลายกันอย่าง เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ใช่ค่อยเป็นค่อยไป
แล้วปรากฏว่าอย่างที่บอกมันก็จะมีคนที่เห็นด้วยคนไม่เห็นด้วย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยนะ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่า มันมาปังตอนที่ดารา ฝรั่งฮอลลีวูดชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกรัสเซลโครว์
ค่ะ ใช
นะครับ The Gladiator Beautiful Mind หลายคนก็เป็นแฟนของเขาเนี่ยนะครับได้รางวัลมาเยอะแยะเลยเนี่ย
่ ค่ะ ค่ะ
เขามาพูดถึงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในแง่บวก
ใช
นะมาชื่นชมโอ้ประเทศไทยสุดยอดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแล้วมีภาพวัดวาอารามมีภาพเขาไปขี่จักรยาน
่ มีวิธีการที่ดี ค่ะ เออ
นะ ปั่นจักรยานกับคณะทีมงานพรรคพวกเขาเนี่ย
ใช่ใช่
นะก็นี่เป็นการโปรโมทประเทศไทยโดยที่เราไม่ต้องจ้างเขาเลยแม้แต่บาทเดียว
ค่ะ
นะแต่เอาแหละเขาก็ไปถ่ายมุมนั้นมุมนี้และบังเอิญไปมีมุมสายไฟ
ใช่
นะสายเนี่ยจริงๆสายระโยงระยาง
ค่ะ
ก็จะมีพวกเอาไปเหน็บว่าดูซิเนี่ยประเทศที่สายระโยงระยางแบบเนี้ยใครเขาจะมาเที่ยวทำนองเนี้ยนะ
อ่ะ ค่ะ เออ ค่ะ แต่ว่าตัวของรัสเซลโครไม่ได้โพสต์แบบนั้นนะ ก็บอก Bangkok Dreaming นะคะเขาอาจจะหมายถึงท้องฟ้ามืดมนแบบจะนอนอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออ
เขาอาจจะไม่ได้เน้นไอ้ตัวสายระโยงระยางหรือต่อให้เขาเน้นเนี่ยเขาก็ไม่เคยตำหนิอะไร
อ่า ค่ะ อ่า
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ภาพแบบนี้ก็มีคนเอาไปแขวะไปแซะกันในโซเชียล
ค่ะ
นะว่า
สายไฟแบบนี้
ใครเขาจะมาเมืองที่กระเกะระกะแบบนี้แต่จะให้ดู
อืม ค่ะ
ไอ้ปัญหาเรื่องสายไฟต่างๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่มันพันกันอินงตุงนางเนี่ยนะทางการไฟฟ้านครหลวงเขาบอกมันไม่ใช่สายไฟเพราะสายไฟมันต้องวิ่งตรงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมันจะมีสายสื่อสารจากค่ายมือถืออะไรเยอะแยะสารพัด
สายสื่อสารก็สายอินเทอร์เน็ต สายเคเบิล น่ะ คุณผู้ชม
แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเปิดหูเปิดตาให้กว้างเอาอคติทิ้งลงถังขยะเราจะพบว่า
ค่ะ
ทางการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยนะครับมีโครงการเอาสายไฟฟ้าลงดิน
อืม แล้วเขาทำมานานแล้วนะพี่ก้อง
ทำมานานเพียงแต่ว่าทยอยทำ
2-3 ปีแล้วนะ
เพราะว่าอะไรคุณนฤมลมันใช้งบประมาณเยอะ
ค่ะ คือการจะเก็บทุกอย่าง ก็ต้องมันต้องมีช่อง
มันใช้งบประมาณเยอะมันก็ทำไป
อ่า ค่ะ
นะค่อยทำไป ถนนนี้เสร็จก็ไปทำอีกถนนหนึ่ง
ที่ชัดๆเลยนะพี่กองที่แอนเห็นนะ ก็ที่พญาไท เก็บหมดเลยพญาไทพหลโยธินเนี่ย
เนี่ยถนนพหลโยธินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไล่มาดูถนนเราจะยกให้เห็นว่าเนี่ยที่ผ่านมามีการเอาสายไฟฟ้าลงดินกันไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ทยอยทำอย่างเช่น
ค่ะ อ่า
ถนนพหลโยธินที่คุณนฤมลบอกนะครับเนี่ยลองดูเนี่ยนะภาพเก่ากับภาพใหม่ซ้ายมือเนี่ยเป็นพหลโยธินดั้งเดิมก่อนเอาสายไฟลงดิน
ค่ะ คือสายไฟคุณผู้ชมเห็นเลยละเกะละกะโยงกันเต็ม
คือทุกสายเลยนะไม่เฉพาะสายไฟ
ใช่สายสื่อสารสายโทรศัพท์ค่ะ
สายสื่อสารทั้งหมดเขาเอาลงใส่ท่อ ไว้ข้างล่างใต้ดิน
นี่คือภาพมุมเดียวกันแต่แค่ถ่ายคนละเวลา
อันนี้ไหม มีรถไฟฟ้าเห็นไหม
ใช่ ดูสงดูเสาดูต้นไม้
ในรถไฟฟ้า BTS
เห็นไหมต้นไม้ยังตัดออกเลย
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขวาคือปัจจุบัน
ใช่
นะครับ
ไม่มีเลยสักสายนะ ไม่มีเลยเก็บลงดินแล้ว
ไม่มีเลยนะ เนี่ยดูป้าอารยาอีกภาพหนึ่งราชปรารภนะถนนราชปรารภนะครับแถวแถวนี่ผมจำตึกได้เลยน้องถามพี่ตรงนี้ตรงไหน
ค่ะ
อินทรา
โรงแรมอินทรา
โรงแรมอินทราห้างอินทราประตูน้ำตรงที่จะไปไอ้ใบหยกที่ไปซื้อเสื้อผ้ามาขายต่อตามตลาดนัดนั่นแหละนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นี่ดูอดีตซ้ายมือกับปัจจุบัน
โอ้อันนี้จริงๆเมื่อวานแอนก็ผ่านนะตรงเนี้ย
หายหมดแล้ว แต่บางทีเราไม่ได้สังเกต
ใช
นะเราไม่สังเกตแต่จริงๆมันคือสวยงามแล้ว
่ เขาค่อยๆเก็บไป
นะ อีกรูปหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างนี่ประตูน้ำนะเมื่อกี้ลาดปรารภนี่ประตูน้ำนี่หลายคนจำได้เนี่ยนะ
อ่า ใกล้ๆกัน ค่ะ
นี่ไอ้ตึกขวามือเนี่ยนะที่มัน มีตะแกรงเนี่ย
ค่ะ
หลายคนเคยไปรอรถเมล์ตรงนั้น
อ่า
นะอินทราเขาเรียกห้างอินทรา
ห้างอินทรา
ห้างเก่าแก่สมัย
<laughs>
พ่อยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ดูดิบรรยากาศคนละเรื่องเลย
ใช่
นะครับ แล้ว ไอ้เรื่องไอ้อีกภาพหนึ่งภาพนี้ก็สวยเข้าไปในเมืองเข้าไปในเกาะหน่อยนะเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ
คุณดูเสาชิงช้า
้ ก็หน้ากทม
เสาชิงช้ากทมแล้วก็ที่เป็นตึกเหลี่ยมๆนั่นคือกระทรวงกลาโหมนะ
วัด อ่า อ่ากลาโหม
โอ้ยิ่งถ้ากลางคืนเนี่ยผมเคยเห็นภาพกลางคืนเขาถ่ายมาสวยงามมากเลย
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะครับ นี่คือบ้านเราเนี่ยมันพัฒนาไปแต่บางทีเราไม่ได้สังเกตหรือบางคนเนี่ยเอาอคติมาบดบัง
อืม ค่ะ
สายตาตัวเองไง
ค่ะ
นะก็เลยไม่เห็น
ค่ะ
อ่ะ มาเปรียบเทียบเหมือนกันคือทุกประเทศก็จะมีมุมแบบนี้แหละ
มี
นะมุมที่พัฒนามุมที่ยังพัฒนาไม่เรียบร้อยนะครับเขาก็ค่อยๆทำไป
ค่ะ
แม้แต่ญี่ปุ่นที่หลายคนก็ไปเที่ยวมาเนี่ยนะครับ
อืม
นะนี่เป็นภาพ มุมหนึ่งในถนน ที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะอันนี้ญี่ปุ่นเหรอคะ
ก็ดู คุณดูติสายไฟระยงระยาง พอๆหรืออาจจะมากกว่าบ้านเราด้วยซ้ำไป
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นแบบนี้ทั้งเมือง
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะมีมุมแบบนี้แหละคือถ้าเรามองด้วยสายตาที่แบบไม่ได้แบบโอ้โหหาจุดมาโจมตีกันเราก็จะพบว่า
บางส่วน ค่ะ
ทุกประเทศมันก็จะมีมุมที่สวยงาม
ค่ะ
มันจะมีมุมที่ยังเก็บกวาดไม่เรียบร้อยอะพูดแบบนี้
อ่ะจริงแล้ว
นะบ้านเราก็เช่นเดียวกัน
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำด้วยนะเดี๋ยวเขาทำเดี๋ยวเราเดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวก็ทำตอนนี้ทยอยทำไปก่อน
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นของรัสเซลโครเนี่ยนะครับก็นำมาสู่การ
ค่ะ
คือบางคนไม่รู้เป็นอะไรนะคนบางประเภทเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะเป็นยังไงคะ
เขารู้สึกเหมือนโดนผีที่โดนเข้าสารเสก ของหมอผีนะคุณเคยดูหนังผีใช่ไหม
ร้อน ร้อนรุ่มเหรอหรือยัง <laughs> เออ
เวลา เจ้าของบ้านไปจ้างหมอผีมาแล้วก็เอาข้าวสารปุ้ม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 บริกรรมแล้วก็โยนปุ๊บเนี่ยผีก็จะดิ้นโอ้นะ
อ่า กรีด ค่ะ
คือใครชมประเทศตัวเองไม่ได้ ใครชมประเทศไทยไม่ได้ล่าสุดรัสเซลโคมาชมประเทศไทยโอ้จัดการเอาเรื่องภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้ดีมากเลยนะครับ sandbox quarantine ได้ดีมากเลยทำให้เขาไปเที่ยวที่ไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ อ่าใช่ สะดวก